เมื่อไหร่จะแปรงฟันแม่จะไปนอนแล้วนะ กี่ทุ่มแล้วเนี่ยลูก
어떡해. 나 고기 만들어줄게.
แปรงฟันเมื่อไหร่คะ
고기
แม่อิ่มแล้วลูก
만들어줄게, 애기야.
แม่รอแปรงฟันให้หนูอยู่เนี่ย
고기,
อ่า
고기, 지, 고, 음, 딱,
อร่อยไหม
아니,
ไม่อร่อยเหรอ
아니, 맛있죠. 이렇게 고기 보여준 거야.
คืออะไร อันนี้คืออะไร
고기,
โคกีเหรอ
응.
อืม ลูกไปนอนได้แล้ว แปรงฟันเร็วๆไปนอนกับป๊าป๊าได้แล้วป๊าป๊าอยู่ข้างในแล้วเนี่ย ป๊าป๊านอนแล้วนะ รอเธอคนเดียวเนี่ย หนู
이거는 엄마가 찔리지도 않고 이렇게
<sighs>
이 머리
ง่วงนอนจริงๆเลย
오, 안 돼.
ดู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 
이거는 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 아직거린 이거는 아직거린 아직거린 또 또 또 가지고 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 꼭 같은 나요 요 요 요. 아, 주고 주고림 마 아주고림 마와 집니다. 잠깐만 이거 두고 이건 따땅 아니고 빨개
อืม
알겠습니다. 조금만 기다려요. 아, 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 아,
ทำไงดี bye bye ก่อน bye bye สวัสดีค่ะก่อน
바이바이.
ฝันดีค่ะ
자니까
ทุกคน
이거 줄까요, 엄마?
ฝันดีค่ะทุกคนก่อนพูดก่อน
자,
ลูกสาว bye bye เอฟ ซี ก่อนเลยเร็วเร็ว
봐,
อ่า
여기 진다. 아주 고리 딸기 여기 진다.
อืม
맛있게 드세요.
อืมแหน
잠깐만 기다려요. 남.